ผมก็สวัสดีครับมื้อนี้ก็พ้อกับอู ของสายนิกรนะครับ พอดีมี เอฟ ซี หรืออีพ่ออีแม่ชาวเกษตรกรนะครับ โทรมาสอบถามนะครับว่าลงให้เบิ่งแหน่อยากรู้จักว่าสเปค แยกแบบชุดใหญ่เป็นแบบใดเนาะครับผมมื้อนี้ก็พ้อกับป๋าเนาะครับ เริ่มเลยครับป๋า
ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ก็สิมาอธิบายเรื่องชุดแยกเนาะครับ สิมีลูกค้าโทรเข้ามาถามว่านี่แหละครับชุดแยกก็คือว่าบ่ได้ไปนำตัวยกมันครับ ตัวยกมันอยู่หน้าบ้าน แต่ว่าชุดนี้มันสิไปนำกันนะครับ แต่ว่าผมเอามาถ่ายให้เบิ่งว่าชุดนี้นี่ ถ้า มีลูกค้าถามว่า มีชุดแยกจั่งซี้บ่นั่นนะ อันนี้คือเป็นชุดอะไหล่ประกอบของของตัวยก แต่ว่าโครงสร้างมันอยู่หน้าบ้านนี่ บัดนี้ชุดชุดคันลูกค้าโทรมาถามก็คือมีชุดนี้แหละครับก็มีกระบอก อันนี้เป็นชุดใหญ่เป็นชุดของชุดใหญ่ เป็นกระบอก บี เอ็ม บี เอ็ม แต่ว่ามาจากโรงงานนี่สิเป็นสีไอ้ ไอ้ไอ้ฟ้า
น้ำมัน น้ำมัน
สีฟ้าทั้งสีน้ำเงินนั่นแหละ แต่ว่าบัดนี้ลูกค้าเพิ่นอยากได้สีเหลือง ผมก็เลยมาเฮ็ดสีเหลืองให้ครับ นี่เป็นสีเหลืองกระบอก แต่ว่าเป็นกระบอกของ บี เอ็ม ครับ
บี เอ็ม เท่าไหร่ครับผม ของเจ็ดเจ็ดติ
ของรถหกพันหก
ของหกพันหกนะครับ
เนี่ยเอาเอากล้อง
นี่นะครับ
เป็นของ บี เอ็ม เป็นของ บี เอ็ม ครับ
นี่แกะกล่องนี่ป่ะป๋าเนี่ย
แกะกล่องเลยแต่ว่าลูกค้าเพิ่นอยากให้เฮ็ดสีเหลืองให้ก็เลยเฮ็ดสีเหลือง
โอเคครับผ่านไปหนึ่งนะครับผม
แต่ว่าก็เป็นก็เป็นของ บี เอ็ม แล้วครับนี่
ครับ ครับผมตัวสองอันไหนป๋าที่นี่
วันนี้ตัวสองก็เป็นสายดึงดำ มันสิมีสายดึงดำแต่ว่าบ่ออกหรอกครับมันปลดเข้าไปยากโพด
ครับนี่นะครับผม
นี่เป็นสายดึงดำครับ
ครับ อันนี้อันนี้ชุดชุดนี้อยู่อยู่ใน ตัวที่ว่า ระบบแยกกันบ่ครับเนี่ย
ระบบแยกแต่ว่าเป็นชุดใหญ่
โอเคครับ ชุดใหญ่
เป็นชุดใหญ่
ครับผมผ่านไปเนาะครับ
วันนี้ก็เป็นสายไฮดรอลิกครับ
สายไฮดรอลิก
เป็นสายไฮดรอลิก แล้วก็มีอันนี้ไอ้เป็น control
control เนาะครับผม
เป็นสี่หุน
สี่หุ่นหนึ่งแกน
สี่หุนหนึ่งแกน
ครับผม หนึ่งสองสามสี่อันที่ห้าครับตัวที่ห้า
แล้วก็ แล้วก็มาเอามาหาตัวแยกตัวแผ่นเพจแยก
นี่เนาะครับ
นี่แหละครับตัวเพจตัวแยกมันนี่ครับ
ตัวนี้เป็นรถจักรแรงครับป๋านี่
อันนี้รถเสียวไปติดรถเขาหาสิบแรงครับ
อืมห้าสิบกับสี่สิบเกียร์เนี่ยอันเดียวกันบ่ครับคือคนละแบบ
คันคันสุดใหญ่นี่มันสิติดตั้งแต่สี่สิบเจ็ดขึ้นไป
โอ้ครับผม
แต่ก็ติดสุดน้อยก็ได้อยู่แต่ว่ามันหังกะบ่สมดุลกันนะ
อืม
คันสมดุลกันอีหลีก็คือเป็นชุดนี้
ครับ
แต่ว่าคันชุดเอ่อ ต่ำกว่าสี่สิบเจ็ดถอยลงมานี่ก็เป็นชุดน้อย
ครับผม
สิเป็นซุ้มนี่สิเป็นสามหุน แล้วก็ตัวแยกนี่ก็อยู่กับ มันสิเป็นน้ำรุ่นอยู่ขันน้อยลงมาแต่ว่าขันใหญ่ขึ้นไปก็มีตัวแยกก็เป็นบางรุ่นคือกัน บางรุ่นก็เป็นตัดต่อบางรุ่นก็มีแผ่นเพจแยก
นี่นะครับ ครับผมสนใจก็โทรสอบถามเลยนะครับผมสำหรับผู้ใดต้องการอยากแยกระบบนะครับ หรือว่าตอนนี้มีรถอยู่แล้วมีโครงอยู่แล้ว แต่ว่าระบบบ่ทันได้แยกเป็นระบบของใบมีดก็สนใจอยากแยกกันนี้นะครับ ผมมีทั้งเบิดหนึ่งสองสามสี่ห้านะครับห้าตัวสนใจแยกโทรสอบถามเบอร์เลยครับป๋า
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
หกแปดหนึ่ง
หกแปดหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
หนึ่งสี่เจ็ดหนึ่ง
แต่ว่าเรียงเรียงราคานี่ให้โทรคุยกันเอาครับ
ครับผมโทรสอบถามนะป๋าเนาะ
โทรสอบถามเอาเพราะว่ามันบางรุ่นมันก็บ่ได้ใช้เท่ากันบางรุ่นมันก็บ่ได้ใช้เท่ากัน
ครับ
คันบางรุ่นคันบ่มีตัวนี้ก็ราคามันก็ต่ำลงมาอีกแน่อยู่
ครับ
แต่ว่าอันนี้คือเต็มสูบคือมีคือมีครบเบิด
นี่เตรียมสูบของชุดแล้วนะครับ ผมจะเป็นแบบนี้ครับ
บัดนี้มันก็เลยเป็นบอกราคาไปบ่ได้
ครับผม
รถแต่ละคันมันบ่ได้ใช้แผ่นเพจ
ครับ
<coughs> บางคันมันก็ใช้แต่ว่าเรื่องคันมันบ่ได้ใช้ได้ใช้บ่ได้ใช้คันโทรมาก็สิอธิบายสู่ฟังอีกเทื่อหนึ่งครับ
ครับผม
นี่ล่ะก็เลยอยากเน้นทางโทร
ครับผม นะครับ สนใจไม่กระโทษนะครับ ผมโทรสอบถามได้สำหรับอีพ่ออีแม่ท่านไหนหรือ เอฟ ซี ท่านไหนนะครับ ที่ข้องใจหรือสงสัยนะครับมื้อนี้ก็ปานิกรกะลงเอาเอาให้เบิ่งครับนี่ครับตัวชิ้นงานจะเป็นแบบนี้นะครับ ผมไก่ไก่พร้อมส่งนะครับผมเพราะว่าทุกมื้อมันส่งทางด้านไอ้
ส่งส่งให้เบิด เอ่อเคอรี่
เคอรี่ได้คือว่าความทันสมัยมันมานะครับ ผมมื้อนี้ขอบคุณครับผม